กับแข้งขาเนี่ยมันจะจังนะ
โอ้
จงไปเมื่อนั้น
มันอยากจังเนาะ
เมื่อไปอันส่งสการอยู่หันนั้นให้เบาชิงและนวดให้ได้
จังอย่างลอย
อื
อืม
โอ
ม้
ชิงกระจุ่มเนี่ยบ่มีข้าวชีให้ลูกกินเราอ่ะ
อืม
บ่มีผู้ไปหนึ่งบอกนั่นเอาบอกเขาก็บ่ไปแล้วเอาอ่ะได้แล้วมันเบิดเวลาแล้วเราว่าเอาอ่ะ
อืม
ชิงเงินตาบอดนะนะ
อืม
หน่อย
บ่มีข้าวมีน้ำให้ลูกแล้วเราอ่ะ <laughs> ตัวเองก็ให้สิบพันค่ะเพิ่นนวด เพราะน่ะเคยเพิ่นเด้
อืมอืมอืม
เสียมานั่นน่ะเคยเราเองได้
เรานวดเราเป็นหมอนวดมาก่อนเนาะ
บ่เป็นทั้งเป็นทั้งเมียทั้งผัวเลย
อืม
ของอันของนางอันนี้กับนางคำนี่ก็ของอันรัฐเอาไปเลี้ยงนะ
โอ้
แต่สิ่งยังว่าใหญ่จะบืนไป จังได้กันแต่มาจ้างห้อนบ้านมาจ้างห้อนบ้านเกิด เมียเพิ่นผู้ชิงนะ
เออ
จังมาแล้วก็ข้อในอันแม่ปะพ่อปะเนาะ จังว่ารัฐ
เป็นอะไรคือว่าปะเนาะ
หมดจากมาจ้างคนบ้านเกิดมาจ้างคนพ่อแม่เราอะ
เอาเลย
ตาสงสารมันอยู่ อืม
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วชวนประตูไปหา เล่นอีกเนาะประตูเนาะ
อืม
ไปเที่ยวแถวบ้านบ่อยๆพุ่นเนาะ
เออ
แถวบ้าน อันนั่นพุ่น
เออกลายเป็นว่าเราพอเลย
บ้านเหล่าบ้านนั่นโพนม่วงบ้านกุดบอนพุ่นเด้
อืม กุดบอลพอเลย
กุดบอน
กุดบอลกุดบอลใต้ประตูบอยอยู่
แม่นบ่ตู้บอย จะอยู่กุดบอนใต้บ่
อ่า
โอ้ยมากินปลานะตู้บอยลายเด้ปลา
ได้เลย
นี่ตัวใหญ่
ปลามันสี
<laughs>
บ่ได้เลี้ยง <laughs> กิน
บ่ได้เลี้ยงบ่ปีนี้
แจ็คแล้วผัดเลี้ยงมันไปเมื่อเลยแจ็ค
ปีแต่เก่าลายเด้
โอ้
พายมันขาด
พายขาดนะ
อืม
โอ้บ่อยู่แล้วซะอยู่ก็บ่หลายเนาะ
เอออยู่บลายเลยมันขาด
ปลาขาด
มันขาด ฝนตกตอนนั้นมันขาดมันดินชายเนาะ
อื
ว่าย
ม
ป้าก็กระแสผมบ่แซ่บปะโทบ่
แก้มาได้กันกันหาเป็น <laughs> ลงเอาปลากระบอกน้อย
โอ้โอ้บ่ขวดกระแสขากได้
โอ
ปลากระบอกน้อยๆนะว่าโลก้อยใช้ขี่โลดเออเป็นหมู่แล้วเนาะตัวบอย
้ หลายบ่ประตู
เป็นโมแล้ว
ตึกโคบโคบเลย
โอ้
ขวดกระแสผมมาขึ้นพอ เห็นมาขึ้นไปใส่สกุลบรรณาผมเนาะ
อืม
ขวดกระแสมันใหญ่ได้
อืม
แถววันสกุลบรรณา
อืมขึ้นไปพุ่นแล้ว
ปลาไหลกกตาลฮู้
โอ้ห้วยใหญ่ๆนะ
เออหวยอันนั้นหวยกระแส
กว้างๆใหญ่ๆนะ
เออเออมันควรใหญ่ๆฮะ
เอาแล
หันกัน้ยังอย่างห่างมันเนาะตัวบ่ลงเพื่อให้มันใหญ่แล้ว
ว ห้วยกระแสะ
ส่งคนมาก็เป็นทามนะ
อืมหวยกระแส อันปีนั้นเด้ รถมันบ่ได้เลยแม่นมารถชาฮะ
เฮ็ดได้รสชาติ
อ้าว มันเพิ่นอยากได้แล้วเขาว่าหมู่น่ะขึ้นได้มันน่ะจมเลย
เอาแล้ว
ปีเขาเจ้าเอาคงมันไต่ขัวบ่ได้เนาะ รถเป็นสี่ห้าคันรถ จมไปเลยรถคันน่ะ
เออจ้ะ
ใครแต่คนโตนออก การน่ะครับ ข้าหนึ่งกับปลาโลขึ้นตะพังของรถหมุนน้ำนะคันนั้นเม็ดจิลีเลย รถไปแฉะมันน้ำมาก มันอยากได้แล้วรถนั้นมันไม่ได้ย่านน้ำอะไรรถชานะรถชาติลอยน้ำนะหมุนน้ำก็ได้
โอ้
อืมหมูนะข้าหนึ่งกับโปรก็จะพัง หมอน่ะมิดจิลีครับว่าเห็นแต่คนโตนออกมันบ่ขึ้นมันอยากได้แล้ววะ
อืม พี่ดึกเนาะ
เออจะที่จะทานอยากได้ จะที่จะ
บ่ไหวเฮ็ดหยังอะนะ
จะที่จะทานเพิ่นอยากได้อืม
อ๋อเพิ่นเลยเอารถคันหนึ่ง
มาหลุดคันหนึ่งมันก็แค่
เอาแล้วมูลค่าบ่น้อยเลย
อืม อืม อัน
เบาลีเพิ่นมาบ่มื้อน่ะ
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นชวนไปใช้มื้อนั้นน่ะ
เมื่อนั้นบ่ได้มารอบกินนี่บ่ได้ไปเพิ่นว่าตัวเองพระคานแจกเนาะ
เออ
โทรมาน้อยหนึ่ง แล้วเพิ่นว่าเฮาว่าบ่บ่ไปนะเพิ่นไปอัน แจกผ้าห่มให้ แม่ใหญ่คานนั่นเด้
อืมเราบ่มีผ้าบ่
นั่นบ่มีผ้าห่ม
โอ้
หมดแหกแต่กระโพกก็บ่มี
หนาวนี่เนาะยามลำบากลูกหลานก็มาจอบโดนๆมาจอบเทื่อ
หนาวแหละ โอ้ยตาสงสารมันจังวะ
สงสารเพิ่นอยู่ดอก
อืม
ให้กระเต็กเราก็ได้
อืม
แต่เพิ่นบ่บ่ไปนำกระยาตู้ ค่าแจก
เออ
อืมไปสองคน
มื้อก่อนน่ะไปนั่นเนาะ
เมื่อก่อนน่ะไป เมื่อเมื่อตะบิดน่ะไป
อืม
ไปเมื่อหนึ่ง นี่คานนะ
อืมอืมอืม
อืม
อืมไปบรรยากาศก็ไป
อืมหาเมียคานเมื่อเมื่อตื่นมาปลอมาอีกโทร ว่าโอ๊ยสิมาหาซอกเบิ่งว่ะ
อืม
มันมีผ้าห่มตุ้มลูกเอ้ยเราว่ะ
หนาวเนาะ
มันก็ได้ผ้าห่มในหม้อแน่เมื่อน่ะเห็นในรถเพิ่น
อืม
เพิ่นว่าบ่ไปก็ได้ ไปก็บ่ไปก็ก็ขึ้นเขาพูด
อืม
ของมือตั้งแจกเพิ่นพนันนั่นเด้
อืมอืมอืม
เคยเพิ่นไปซิงนั่นแหละ
เป็นเป็นจั่งใดประตูอั่น
อันใด
ว่าสิไปเบิ่งเงินนั่นน่ะไปแล้วบ่
อันใด
ไปหา
อาจารย์นะ
แม่น
มันบ่ได้ไป
บ่มีเวลาไปเนาะ
ครับมีก็หลายเพิ่นก็โอ้ย
ไหน
พอน้ำเครื่องนี่ก็ มันจะบุญคือกันนะนะ
เอาแต่บุญ
อืมบ่บ่ได้หรอกบ่ได้เสีย
อ๋อ
อืมเฮ็ดได้เอาแต่บุญเอ้า เอาไปเทื่อนึงหักเพื่อนกันแน่อยู่อาจารย์น้อมนะ
โอ้ย อืม
ก็บ่ทึกแต่เฮานะ
เออ
บ้านนี้ผู้อ้ายอันผู้โชว์ผู้ตายกินนี่บ่ทึก
โอ
มันปีนมันปีน้มึงเลข มันบ่แน่มันบ่คือว่าอันพวกอัน คือกระเจ้าว่าอาจารย์ใหญ่ๆนั่น เหยียบไปโลดเลขนะ หันมาออกตัวอันนี้นี่บ่ เอาแต่บุญภายคนไปทำกันเห็นบ่คือกันเนาะ
อื
แต่ว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ม อ่านว่าบ่ได้แบบนี้
อืม อ่านบ่ได้เช้า
ต้องหาอีกอย่างหนึ่ง
ต้องหาอีกอย่างหนึ่งมันเฮา
คือต้นไฮเดือด
อืม
หายากนะตรงนี้ไม่แย่ๆนี่ก็ยัง
เนี่ย ยังบ่ได้ไม่แง่ก็ได้
บ่ได้เลย เอาเลยโทรเบิ่งและอันคนที่ว่าได้นะประตู
ไปวัดนี่ครับหมอน้องชายว่าสิ ที่ออกมาหมอนหัวหน้าสร้างเฮือน
ออกมาหา
บ่เห็นบ่ออก
หึ
ลงไปนี่แหละแต่สิให้ให้เราพาไปเอาเท่านั้นเราเห็น
โอ
เราจะว่ามาเท่านึงแล้วอันนั้นคือ
้
เราไปเอาผู้ชายแดนเขมรผู้
โอ้
ต้องเอาบอลเขาเลี้ยงแง่
เออ
ภูเขาควายแถวนั้นบ่แถวใดภูเขาควาย
โอ้เวียงจันทน์ที่ภูเขาควาย
อยู่ทางนี้เนาะ
นี่เท่าพี่เวียงจันทน์นะพี่
จากหนองคาย
เออทางน้องค่ายไปเลย
ไปทางนี้โอ
อืม อัน้นี้พี่อยู่อ่ะพี่ต่อ ชายแดนเขมรพี่
ชายแดน ชายแดนเขมรอยู่ทางใต้เนาะ
ทางอัตตปือไปเลย
อัตตปือ
อืม
มีทางนี้เนาะประตูเนาะ
เราจะเอามาเรามาให้ตัว
อืม
ตาดองตัวเองเราจะมาโทษขึ้นเนี่ย โทษขึ้นเนี่ยโอ้ยเราไปปัวคนเราเป็นหมอคือปฐมเนี่ยนะ
โอ้
ไม่ได้อยู่ตาดองเขานะ
อืม
อืมโทษใช้ลานไพ่อะ พอดองนะโอ้ยเขาเอาไปชุบชุกพ้นเราอ่ะ อืมเราเป็นหมอได้เท่านะ
แบบเดียวมันก็ปะเทาฮด
อืม
ปะเทาก้อน ตัวก้อนนี่ก็เก่ง
เก่งนะตัวก่อนนะ
อืมเราว่า วิชาเรามีหมด
มีแหละ
อีปอบนี่บ่ยากเราอะ
เออ
ให้ไปเราบ่นะ
โอ้โห
ธรรมดาเด้
ที่แม่นความมันมาจากไรเนาะ มันคือ
เอ็ดบ่ให้มันออกมาก็ได้อยู่กินผู้เจ้ามันก็ได้ว่ะ ว่าเป็นที่ย่านเด้ประตูประตูก่อนเนาะ
โอ้พิลึกแท้ มันก็ตายไปแล้วผีปอบเนาะ
กินคนในเฮือนตัวเองตายหมดแล้วว่ะ
โอ้ยขับกินแต่แล้วมันสิมันเห็ดแนวหนึ่งเขาก็ได้ยินอยู่อันนี้ของยันบาทยันเว้นเนาะ
อืม
คำว่าว่า ว่าคืออันบะก้อนว่านี่ก็ แต่เฮานี่คำยังเห็ดก็ได้ครับ
อืม
แต่เขาทัน
อืม
ตัวนี้ก็ตายมาเทือนคือกัน
เห็นได้ถูก
เอาขวมือบ่ว่าแล้วมัน มันผันมีอันสวมมีหยังเนาะแต่เก่าเฮาบ่มีวิถีมีหยัง เอาค่อยขี่มันไปใส่น้ำนะออกปากอะไรก็กินเฮือนตัวเองแล้วบาดนี้
อืม อื
เนี่ยนี่จะภาษีบ่ได้
ม
พระประทายเขาห้องน้ำเนาะ
อืม
นั่นนั้นเพิ่นว่าอันนี้นั่นแบบว่าก้นเอานะ พวกมันบ่ออกปากนี่มีแต่เอาควยขี่มันไปใส่อุนะ กินเฮือนเองบนเฮือนไหน
อืม
แนวนั้นได้ปกปอบนะ เอาคือปกรณ์จังแล้วทำไม่เห็นได้บ่ว่าหรอกเลย
ของเราเลย
มือ
อย่าเฮ็ดให้คนทุกข์ก็ได้ประตูเอ้ย
เฮ็ดโอ้
เศรษฐีต้องทุกข์เราน่ะ
โอ้
มาเฮ็ดให้คนหั่งมาเฮ็ดบ่ได้
<laughs>
<laughs>
เป็นอะไรเนาะ
เฮ็ดให้คนทุกข์นี่เขียนแค่มากีหีนนี่ดึก ไว้ในข้างบ้านน่ะทุกข์รถบ่เกินสิบมื้อว่ะ
โอ้ยเฮ็ดให้เขาถูกนี่กว่าเขาผู้รวย มันหนักว่า
บ่ได้ย้านเพิ่นว่านะเศรษฐีต้องทุกข์เพิ่นว่ากถาเศรษฐีต้องทุกข์
เอออันนั้นแหละอันนั้นแหละไผกับบ่ ว่านนี่การผู้หงศพนะโอ้ยลาวอ่ะ
อืม
คอยหัวจักแต่เฮิงตู้ก้อนนะ
อืม
บักอันส่งหงศพมันนี่
โอ้
บักโจ้บักโจ้คำเท่านี่ ว่านก็ขี่
เออๆ
มับแต่เห็นแต่กูเอิ้นเท่าไรมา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 ขี่รถน้ำเฮานี่บ่ต้องย่างไปประชานะ
เออ
โอ้ยมันว่าตู้ก้อนคอยก็ลื่นแต่เฮิงเขาว่าลายโพดมันว่า
อืม
คอยเคยไปส่งศพนะคงศพเขากันนี่ในอันบ้านพีนนี่ก็มี
อืมๆ
มันมีสามแห่งของศพเขาเจ้า
ก็รู้จักเนาะ
รู้จักอะไรมันว่าตู้ก้อน มันว่าลายโพดมันว่า
อืม เขาคุยโพดบ่
ว่า ว่าคุยโพด คุยแน่บ่แน่มันเขาบ่อยากพังก็เขาก็บ่อยากพังเนาะ
แม่น
ว่าเกินไป ที่คล้องก็ว่าเกินไปมันว่าฮะ
อืม
เขาก็อุกใจอยู่เขาว่าเบิ่งเราเว้านะอืม นั่งเถื่อ ได้ยินความหมู่ก็เอามาเว้า
เว้าไปโลดเนาะ
เว้าไปโลด
มีแต่ประตูอะตู้พายแล้วบอกอัดเราได้
แบบนี้แล้วเว้า อืม ว่าบ่ได้ยะ
ไผสิกล้าเว้าเรา
บ่ได้ย่านแหละเนี่ย หน้าที่มันเนาะ เขาเว้า ว่าเฮ็ดแต่คนถูกแล้วว่าเฮ็ด ให้พี่ปอบนี่ก็ ก็แม่นนี่ดอก คนในลังเถื่อนี่ เนื้อผ้ายังมีผ้าพอเนาะ
เดี๋ยวผ้ายังมีผ้า
แม่น
อืม เอ้า เจ้าเขาเห็ดนิดนึงบ่ได้เขาเห็ดนิดนึงเขาจะว่าไปเห็ดบ่เห็นว่าหมอเก่งๆนี่
อืม
จะพูดเฮาอยู่
แม่น
บางบางอย่างนะ
อืม
หันเขายังดึกลูกสาวแล้วหมับนะ
เอาแล้ว
เอาบ่ได้ เราก็ว่าบ่ได้ย่านหยังนะเรานะหากเราเสียแล้ว
แต่ว่าถึงเขาเจ้าอยากให้นี่เขาเจ้าเฮ็ดโตเราบ่ได้ก็เฮ็ดกับคนอ้อมข้างเนาะ
อืมเห็ดอ้อมข้างเห็นลูกหลานจะกันเห็นลูกสาวแล้วเราก็ได้
อ๋อ
เราก็แก้ไขบ่ได้ คนนี่บ่ได้ว่าเราไปเขาไปปัวนะแต่แต่สมัยก่อน
เออ
คำว่าเราบ่แม่นว่าสิ บ่แม่นสิเอาผู้บ่แม่นสิเอาอัน ใบนาดได้ขาบนะมีแต่เราเอาปากคาบ ทิ่มลงปองสิ เราเอาปากคาบมันสิ
อืม
เขาถามมันยังพญายโอ้ยพญาติเองอยากปอบแต่ยังเราก็บ่เว้าเราก็ระวังคือกันเนาะ
อืม
คนน่ะมันมีแนวหนึ่งเห็ดบ่ได้ก็แนวหนึ่ง
อืม
เอ้า คือคอยนี่เห็ดให้ผู้นี้ตายแม่นบ่
อืม
เจ้าพอไปไปปัวให้คืนมันก็เครียดแหละดึกตะหมอแหละเขาว่า
อืม
หากเราบ่ได้ว่าว่าเออพี่ปอบคนนั้นคนนี้บ่คนเห็ดคนนั้นบ่เราบ่มีหยังมีแต่พยาธิเอง บ่แม่นเราสิเอาขาใส่ กระซ้ำคือเฮา ท้ายหม้อน้อยๆนะคาบอะไรก็ ใส่กระชามแล้วก็ล่าง แต่น้องเห็นแล้วแม่นี่นี่แล้วก็เราจูดเนาะพวกเขาอันนี้บ่ได้เราคาบ
อืม
อืม
ลงปองลงปอง คำถามพญาเพิ่นเองเราบ่ได้ว่าว่าพี่ปอบอยากคนเห็นเราก็บ่ได้ว่า
เราบ่เว้า
ความระวังหันเขายังดึกลูกสาวเรา
เออคนเก่งก็ยังมีหลาย
อืม นี่เออเอา มันเห็ดเจ้าบ่เข้าก็เห็ดลูกเจ้าเห็ดหลานเจ้าเนาะ
อืม
แม่น
มันจะว่าคู่มือเนี่ย
อันตรายเด้อพี่น้องนะขอโทษ
จังว่าเขาว่าเลยคือมาก่อนเนี่ยเขาย่านนะกับมันเก่งกันแล้วแต่มัน
เก่งแล้วบ่นะ
เออบ่ย่านยัง
เราบ่ย้านหยัง
ในโลกเนี่ย
ไผขึ้นมาเรือนเรานี่ ขึ้นมาแล้วบ่ย้านล้มตึ้มโลดเรา
โอ้ <laughs> เอ้า บัดจะไปบัดจะไปปัวได้เนาะ
บ่รู้คือกันเด้เราบ่นะ
อืม มันก็ยามันแหละใคร ใครเก่งก็จะเห็นในหันแหละอืม
แท้จริง
อืม โย ลังเถื่อว่าเห็ดได้ก็บ่ได้พ่อย ปืนเขาแล้วจะเห็ดหัวเจ้าเนาะ
อืม
อ้าวมันเครียดได้แม่นบ่
อืม
แล้วก็ค้อนเห็ดเจ้าหันมันจะไปอยู่สามสี่คน
มาโลดแล้ว
คนเครียดคนอ้าวคนเครียดคนเนาะ มันบ่ได้เว้าได้เจ้า
เออ
อืม เขาพวน แทงบ่เข้าก็ยังตายหลายคนน่ะ อืม
อืม
โธ่
ทุกวิธีทางเด้อเขาเฮ็ดเนาะพุทธเนาะ
หวายเจ้าสิไปทนบ่คนหลายคนเนาะ
แม่น
สมมุติว่าแทงบ่เข้าเขาทุบเนาะ
ถูกเอาแหละโอ้ จับโผล่มาแทงหูดากเจ้ามันสิไปยังบ่
โอ
ไม่แดงก็แดกหูขี่เจ้าฮะโว้ยมันสิไปอยู่
้ ตายเขาโล
โน้ย
ทะลวงไส้
อืมอ้าวมันมีวิธีใส่นะ
อืมอันนี้ก็ มีอัน
อืม
อันนั้นเนาะ
อืม
เว้าแล้วก็
อ่า
เข้าถึงตำราท้าวศรีโคตรเนาะเพิ่น
อืมเท่าสีโคตรตลาดสีโคตร
แม่น
สีโคตรก็สิย่านยังเนาะ
เพิ่นก็ ถือกันอันนี้แล้ว
ถึกลาวถึกหอก
ถึงหอกคือกัน
อืม
เออ
ถึงโยสมัยอันโบราณก็เอิ้นว่าโยน
สุดท้ายก็เป็นนำอันเมียของเพิ่นเนาะเป็นคนอันนั้น
บ่ บ่ได้เป็นเมียอะไร
ขายความลับเด้
เออคำเมียกับเมียน่ะบ่จักหยัง
เมียน่ะบ่จักแต่ว่าขายความลับ
เออขายเขาเราไอ้พ่อ
อืมขายความลับให้พ่อพ่อเลยไปอันนั้นบัดนี้
จังว่า จังว่าอันจังว่าว่าเจ้าเวียงจันทน์มาเกาหุงก็ถือเว้นเจ้าพญาชิโคตรนั่นแหละเนาะ
อืม อืม
ของเมียน่ะก็บ่จักหยังแล้ว
เมียน่ะบ่จัก
ของแนวอันพอเฒ่านี่จะได้ลูกเขยขึ้นมืออันนั้นจะได้ลูกสาวขึ้นมือ
อืม
พญาเฮานี่
อืม
จะได้นั่งเคี้ยวข้อง ชื่อเพิ่นนี่นั่งแทนแก้วนะ อยู่ในผูกในหมัดมันนะ
เออ อืม
แล้วเขามาแปลงเอาไทยลำกับว่านั่งแทนแก้ว
เขียนแก้ว
นั่งแทนแก้วตายยนปกชกคอมันสิปกคอยังง้าวอ้ายแล้วตัดคอปุบโลด
อืม
อ้ายเองแล้วขา
เป็นได้คือว่าแนวนั้น
ว่านี่มันสิไป
โอ้เฮาเฮาฮู้บ่หลายเนาะเว้าไปย้านมันบ่แม่น
เออว่าแม่
เออ
หากแม่นอยู่หากมันสิออกไปทั่วโลก
เออผู้เพิ่นที่อันนั้นเนาะผู้ตู้เนาะเฮาบ่เว้าบางเรื่องก็ได้เฮาก็เว้าตามอัน
เออว่า
ตามที่นี่นี่ตามวรรณคดีตามอันนั้นเด้
เออวันคดีจะหนึ่งเนาะจะว่าเรื่องคนดีนะครับบ่ย่านกูมือนี่นะ
ที่เฮาเว้ามานี่พี่น้อง อืมพอน้องแฝดก็ได้อ่านมาตามอันนั้นตามวรรณคดี
เออเออ เออประวัติเด้
ปึ้มเพิ่นออกมาให้อ่าน
พงศาวดารพงศาวดารเวียงจันทน์เนาะ
แม่น
แล้วน่ะก็บ่ฮู้ดอกว่าอันพอเฒ่าสิสิคะ
แล้วก็เกิดคำสาปคำหยังเพิ่นเว้าไว้หั้นแหละเนาะ
เออเอา
หินภูน้ำอิหยังทางอิหยังฟาด
บ่ เวียงชะทูเราอะเวียงจันทน์นี่เวียงจันทน์อย่าจะหุง
ใน ทำนองนั้นล่ะ เออ
คำที่หุงก็คือดิ้นหลังงูเนาะแลบๆเห็นบ่ลิ้นงู
เออลิ้นลังงูขึ้นแป๊บเดียวบ่
เออคือลิ้นหลังงูเอาพุงข้าวเดียวแล้วก็ จมลงเรื่องจมเนี้ยเนี่ยมันหมดแล้วล่ะเวนเห็นนะเมืองลาวจังหุงเนาะ
เออ
แล้วก็เวนแหละแล้วก็เมียน่ะบ่ได้จักโอ้ย
บ่
ผัวเมียนี่ก็ได้ถามก็เลยชัดซื้อเราอะ
บ่
ฮะ
เออ
อ๋อหลายรอด
เออ
บ่บ่อยเป็นหยังสิหลับเลยนะบ่บ่อย
อัน กินข้าวกินน้ำยามมาแรงน่ะถามกันแล้วเนาะ
อา
แค่นั้นพอเฒ่าพุ่นถาม
อา
อีนาง ถามมึงลูกผัวมึง เห็นได้แต่สิตาย ข้าพันลันแทงนี่ ก็ถามกันแล้วกินข้าวกินน้ำเรื่องยามนอนนำกันกับบ่จังแล้วเนาะ
อืมเพราะว่าทางอันพ่อเฒ่านี่ใช้วิธีหลายวิธีทุกวิธีทางแหละ
บ่ไป เออ เออเออพอเฒ่า เออพอเฒ่าใช้วิธีทาง
แต่กำจัดเราบ่ได้จักเทื่อ
บ่ได้ เนาะลาวว่ะ พญาเนี่ยบ่ได้ย่านหยัง ปืนพาหน้าไม้นี่บ่ได้ย่านหยังก็บ่ได้ย่านย่านแต่รองหัวเก่าเด้อ ว่า เขียนจดหมายฝากมาให้พ่อ พ่อก็แต่งพอได้เห็นโยนเป็นเนาะ
เออ
เจ้าเอิ้นโยนตะกี้นะ ตะกี้มันมีฐานคือแบบนี้
เออ
วิถียาคูเนาะ
อืม
เออ
มันบ่มีในห้องน้ำของเฮาเนี่ย